จีนกำลังจมดิ่งสู่การแยกตัวจากโลกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนชาวต่างชาติกำลังหลบหนีออกไปเป็นคลื่นบริษัทสายการบินระหว่างประเทศกำลังลบจีนออกจากแผนที่เส้นทางบินและสนามบินที่เคยคึกคักไปด้วยนักเดินทางจากทั่วโลก ก็ตอนนี้กลับว่างเปล่าราวกับเมืองร้างปักกิ่ง ประกาศอย่างดังลั่นถึงการยกเว้นวีซ่าสำหรับเกือบ 60 ประเทศแต่แทบไม่มีใครมาเยือนเหตุผลไม่ใช่แค่การลดลงของการท่องเที่ยวหรือเศรษฐกิจชะลอตัวเท่านั้นมันคือบรรยาก หาสของความหวาดระแวงที่พรรคคอมมิวนิสต์จีน CCP สร้างขึ้นกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติความหวาดระแวงต่อการจารกรรมการล่าสังหารทางอุดมการณ์และความเกลียดชังชาวต่างชาติที่รัฐบาลปลุกปั่นขึ้นมาได้ผลักไสชาวต่าง ชาติให้หนีไปเร็วกว่าวิกฤตทางการทูตใดๆชาวจีนเองก็กำลังขายบ้านและทรัพย์สินอย่างสิ้นหวังเพื่อพยายามหลบหนีจากกรงขังที่กำลังรัดแน่นขึ้นภายใต้รัฐแห่งความกลัวแบบเผด็จการของสีจิ้นผิงจีนกำลังปิดผนึกตัวเองให้ วอในป้อมปราการที่กำลังหดตัวลงและผลที่ตามมาคือความหายนะเศรษฐกิจที่สร้างขึ้นบนการมีส่วนร่วมกับโลกกำลังล้มครืนและความเชื่อมั่นจากนานาชาติได้ระเหยหายไปโลกไม่ได้ทอดทิ้งจีนแต่ CCP ได้ทำลายจีนเอง สถิติเผยให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาจำนวนชาวอเมริกัน ที่อาศัยอยู่ในจีนลดลง 23% จาก 71,000 คนเหลือ 55,000 คนชาวญี่ปุ่นลดลง 16% จาก 66,000 คนเหลือ 55,000 คนชาวฝรั่งเศสลดลง 4.0% จาก 15,000 คนเหลือประมาณ 9,000 คนแม้แต่ในปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ซึ่งเคยเป็นศูนย์กลางหลักสำหรับมืออาชีพจากทั่วโลกประชากรชาวต่างชาติก็ลดลงอย่างมากระหว่างปี 2024 ถึง 2025 จำนวนชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ ณ จีนยังคงอยู่ระหว่าง 92,000 ถึง 100,000 คน ซึ่งคิดเป็นเพียง 0.05% ถึง 0.06% ของประชากรประเทศน้อยกว่าอัตราส่วนในลาวหรือกัมพูชาเสียอีกบล็อกเกอร์ชาวต่างชาติที่ถ่ายทำในจีนสรุปวิกฤตนี้อย่างตรงไปตรงมา อื่นหลายคนของฉันจากไปแล้วนับตั้งแต่การระบาดใหญ่ชาวต่างชาตินับไม่ถ้วนได้ออกจากจีนและส่วนใหญ่ไม่กลับมาอย่างน้อยในปักกิ่งกลุ่มแชทของชาวต่างชาติที่เคยมีสมาชิกใช้งานหลายร้อยคนตอนนี้แทบจะเงียบสนิทผู้ ณจากไปและแนวโน้มไม่ดีเลย เซี่ยงไฮ้ซึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสำเร็จทางเศรษฐกิจของจีนและเป็นแม่เหล็กดึงดูดชนชั้นนำจากทั่วโลก ตอนนี้สะท้อนถึงการถดถอยทางเศรษฐกิจและเสน่ห์ระดับนานาชาติที่กำลังเลือนหายห้างสรรพสินค้าว่างเปล่าถนน ดูโล่งขึ้นแม้แต่สนามบินที่เคยคึกคักก็ตอนนี้รกร้างวิดีโอที่เปรียบเทียบสนามบินภูตงเซี่ยงไฮ้ก่อนการระบาดใหญ่กับวันนี้แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน สิ่งที่เคยเป็นฝูงชนในยามดึกกลายเป็นความว่าง เปล่าที่แผ่กว้างบล็อกเกอร์หญิงบรรยายภาพนั้นว่าดูธุรกิจที่นี่สิ มันเศร้าสร้อยมากไม่มีแม้แต่ร้านอาหารที่เปิดอยู่เซี่ยงไฮ้เคยรู้สึกเหมือนสนามบินนานาชาติที่แท้จริงเพราะมีชาวต่างชาติมากมาย ตอนนี้แทบจะวะ ต้องเปล่าทุกคนหายไปไหนหมดรัฐบาลจีนไม่สามารถเพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้ทำไมชาวต่างชาติถึงจากไปมากมายขนาดนี้ และที่สำคัญกว่านั้นทำไมพวกเขาถึงไม่กลับมานักท่องเที่ยวหลีกเลี่ยงผู้บริหารธุรกิจไม่กะ ลับนักศึกษานานาชาติยังคงขาดหายไปนอกเหนือจากความสูญเสียทางเศรษฐกิจนี่ยังหมายถึงการไหลออกของความเชี่ยวชาญและนวัตกรรม เพื่อตอบสนองปักกิ่งจึงผ่อนคลายนโยบายวีซ่าทรานซิตโดยให้ผู้เดินทางจาก 54 ประเทศพักอาศัย โดยไม่ต้องใช้วีซ่านานถึง 10 วันแต่ผลลัพธ์ยังคงจำกัด สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองแห่งชาติรายงานว่าในปี 2024 จีนได้รับนักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณ 65 ล้านคน ซึ่งต่ำกว่าประมาณ 98 ล้านคนที่บันทึกไว้ในปี 2019 มาก คาดการณ์ว่าภายในสิ้นปี 2025 จำนวนจะยังไม่ฟื้นตัวสู่ระดับก่อนการระบาดใหญ่ ในขณะเดียวกันชาวจีนจำนวนมากเองก็กำลัง งอจากไปตามรายงานการย้ายถิ่นฐานโลกขององค์การระหว่างประเทศเพื่อการย้ายถิ่น IOM จีนจัดอันดับเป็นแหล่งผู้อพยพใหญ่ เป็นอันดับ 3 ของโลกจุดหมายปลายทางยอดนิยมคือสหรัฐอเมริกาเกาหลีใต้และญี่ปุ่น น่าแปลกใจที นาบังกลาเทศอยู่อันดับ 10 ด้วยผู้อพยพชาวจีน 160,000 คนชาวเน็ตคนหนึ่งเขียนอย่างตรงไปตรงมาว่า สถานที่ที่คุณหนีไปอาจไม่ใช่สวรรค์ แต่สถานที่ที่คุณกำลังหนีจากนั้นแน่นอนว่าเป็นนรก ดังนั้นทำไมชาวต่างชาติจึงลังเลที่จะไปจีนมากขึ้นเรื่อยๆ มันไม่ใช่เรื่องของทัศนียภาพเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่าคือกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติของCCP กฎหมายต่อต้านการจารกรรมและข้อความที่เกลียดชังชาวต่างชาติมา หลายปีสิ่งเหล่านี้ได้ทำให้ชาวต่างชาติจำนวนมากเชื่อว่าจีนไม่ปลอดภัยอีกต่อไปเหตุการณ์ที่โด่งดัง เช่น การโจมตีรุนแรงต่อครูชาวอเมริกันและชาวญี่ปุ่น ได้ทำให้ความกังวลทั่วโลกทวีความรุนแรงขึ้นเท่านั้นวอล สตรีทเจอร์นั่นรายงานกรณีที่โดดเด่น กรณีหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารบริษัทสหรัฐ ค่ำคืนหนึ่งตำรวจปักกิ่ง9นายมาถึงบ้านเขา โดยไม่แจ้งล่วงหน้าโดยเรียกร้องให้ตรวจสอบหนังสือเดินทางและยืนยันนายจ้างตำรวจนะ ไฮหนึ่งถ่ายวิดีโอทั้งหมดด้วยสมาร์ทโฟน ผู้บริหารกล่าวว่า เหตุการณ์นี้ทำลายความเชื่อมั่นของเขาและการสร้างความเชื่อมั่นนั้น จะใช้เวลานานผู้บริหารที่เคยกระตือรือร้น ที่จะทำงานในจีนตอนนี้เห็นประโยชน์น้อยมาก หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายการยกเว้นวีซ่าเพียงอย่างเดียว จะไม่โน้มน้าวให้พวกเขากลับมา ดังที่ผู้สังเกตการณ์ชาวต่างชาติหลายคนกล่าวไว้ว่า ถ้าคุณไม่รู้สึกปลอดภัย ในการเดินทางไปประเทศหนึ่งทำไมต้อง ไป ชาวต่างชาติที่มาเยือนยังต้องเผชิญกับกฎที่ไม่พูดออกมาพวกเขาห้ามวิพากษ์วิจารณ์จีน คำวิจารณ์ เชิงลบใดๆ ก็สามารถจุดประกายการตอบโต้อย่างมหาศาลได้สิ่งนี้ได้รับการพิสูจน์จากประสบการณ์ของบล็อกเกอร์ท่องเที่ยว ชาวเกาหลีใต้เอเจเซที่มาเยือนจีนภายใต้นโยบายวีซ่าใหม่ ในขณะที่แบ่งปันประสบการณ์การเดินทางของเขาเขาชี้ให้เห็นถึงความไม่สะดวกหลายประการ ซึ่งทำให้เกิดความโกรธแค้นจากชาวเน็ตจีน ทันทีมุมมองของเขามีน้ำหนัก กอเอเจเซเคยอาศัยอยู่ในจีนเมื่อ 15 ปีที่แล้ว และเข้าใจประเทศนี้วิดีโอของเขาไปไกลกว่าการท่องเที่ยว โดยหารือเกี่ยวกับความยากลำบากทางเศรษฐกิจอัตราการว่างงานที่เพิ่มขึ้นและข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ชายหนุ่มสา ว่าจำนวนมากไม่สามารถแต่งงานได้เนื่องจากค่าครองชีพที่พุ่งสูงขึ้น เขายังบรรยายถึงความยากลำบากที่ชาวต่างชาติพบเจอในชีวิตประจำวันระบบชำระเงินต่างชาติส่วนใหญ่ไม่ทำงานผู้มาเยือน ต้องพึ่งพา WeChat Pay หรือ Alipay ซึ่งเป็นบริการที่ต้องการบัญชีธนาคารจีน และหมายเลขโทรศัพท์จีน เขาวิจารณ์ความจำเป็นในการติดตั้งแอปจีนจำนวนมาก ซึ่งเขาเชื่อว่าละเมิดความเป็นส่วนตัวในขณะที่ยังชี้ให้เห็นถึงความรู้สึกที่ถูกตรวจสอบอย่างต่อเนื่องโดยกล้องวงจรปิดนับไม่ถ้วน เหตุการณ์ที่น่าตกใจที่สุดคือเมื่อบัตรเครดิตของเขาถูกแฮ็กซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผู้ชมชาวเกาหลีใต้กังวลอย่างมาก โดยหลายคนสรุปว่าถึงแม้จีนจะสวยงามแต่ความเสี่ยงด้านความปลอดภัยก็มากเกินไปชาวเน็ตจีนในต่อ ห้างประเทศสะท้อนความรู้สึกนี้หลายคนเขียนว่าการเดินทางในจีนนั้นไม่สะดวกเกินไปสำหรับชาวต่างชาติ แอปต่างชาติหลักเกือบทั้งหมดถูกห้าม ซึ่งหมายความว่าผู้มาเยือนไม่สามารถสื่อสารกับครอบครัวหรือโพสต์ออนไลน์ได้ ง่ายๆระบบชำระเงินดิจิทัลเท่านั้นทำให้ผู้เดินทางที่ไม่มีบัญชีจีน ถูกกีดกัน การได้รับซิมการ์ดท้องถิ่น หรือบัญชีธนาคารนั้น ยากการปฏิเสธเงินสดเป็นสิ่งผิดกฎหมายแต่ธุรกิจจำนวนมากยังหลีกเลี่ยงการรับมันที่พันกำเสนอความท้าทายเพิ่มเติมโรงแรมจำนวนมากไม่รับแขกต่างชาติ เว้นแต่จะมีใบอนุญาตที่พักสำหรับชาวต่างชาติอย่างเฉพาะเจาะจงในเมืองใหญ่ สามารถจัดการได้แต่สำหรับชาวต่างชาติ ในเมืองเล็กๆ การจองห้องอาจเกิดเป็นไหน ป่าไม่ได้สำหรับนักเดินทางหลายคนอุปสรรคเหล่านี้ยอมรับไม่ได้ นักเศรษฐศาสตร์สหรัฐเดวิดแฮงโต้แย้งว่าถ้าจีนตั้งใจดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ และมืออาชีพที่มีทักษะจริงๆ มันต้องทำมากกว่าแค่ผ่อนคลายนโยบายวีซ่าเสรีภาพอินเทอร์เน็ตที่มากขึ้นเป็นสิ่งจำเป็นระบบชำระ เงินต้องเป็นนานาชาติอย่างแท้จริงบริการสาธารณะ ต้องสนับสนุนการเข้าถึงหลายภาษาได้ดีกว่าที่สำคัญที่สุดลัทธิชาตินิยมเชิงรุกที่เกี่ยวข้องกับวาทกรรมนักรบหมาป่าของ CCP ต้องผ่อนคลายแล้ว ชาวต่างชาติจะรู้สึกปลอดภัยและได้รับการต้อนรับอย่างแท้จริงจีนกำลังลอยไปสู่การแยกตัวจากโลกด้านการบิน บริษัทสายการบินระหว่างประเทศถอนตัวสนามบินยืนว่างเที่ยวบินหายไปแผนที่การบินที่แพร่ระบาดได้ดึงดูดความสนใจทั่วโลกโดยเน้น เส้นทางระยะไกลที่คึกคักที่สุดของโลก ซึ่งกำหนดว่าเกิน 5,000 กิโลเมตร การเปิดเผยนี้ชวนสะดุดตาในบรรดา 32 อันดับแรก ไม่มีเส้นทางใดเชื่อมต่อกับจีนแผ่นดินใหญ่เลยแม้แต่ฮ่องกง ซึ่งเคยถือเป็นศูนย์กลางการบินชั้นนำของเอเชียก็ขาดหายไปการหายตัวไปอย่างสมบูรณ์ของจีน จากอากาศร หว่างทวีปหลักๆ เน้นย้ำว่าการมีส่วนร่วมในด้านการบินระหว่างประเทศของประเทศนี้ลดลงอย่างมาก ในทางตรงกันข้ามเส้นทางอากาศที่คึกคักที่สุดของโลกยังคงถูกครอบงำโดยเศรษฐกิจชั้นนำของตะวันตกและเอเชียแปซิฟิกลอนดอน นิวยอร์กดำเนินการประมาณ 40 เที่ยวบินต่อวันปารีส นิวยอร์กประมาณ 26 และดูไบ ลอนดอนประมาณ 18 ในเอเชียสิงคโปร์ เมลเบิร์นยังคงเป็นหนึ่งในเส้นทางที่คึกคักที่สุดแต่เมืองในจีนแผ่นดินใหญ่ ตอนนี้หายไปจากสา หนทางอำนาจการบินของโลก ภายในจีนภาพที่เทอร์มินอลระหว่างประเทศเล่าเรื่องเดียวกันสนามบินต้าซิงปักกิ่ง ที่สังเกตการณ์ตอนเที่ยงวันที่ 20 ธันวาคม 2025 ดูเหมือนจะว่างเปล่าอย่างน่าประหลาดใจห้องโถงกว้างใหญ่กับนักเดินทางกระจัดกระจาย ยอร้านค้าที่ปิดและเครื่องบินที่มองเห็นได้บนลานจอดมีเพียงไม่กี่ลำสนามบินภูตงเซี่ยงไฮ้แสดงสภาพคล้ายกันในเย็นวันที่ 21 ธันวาคมการไหลของผู้โดยสารน้อยมากห้องออกเดินทางเงียบและประตูขึ้นเครื่องที่ให้บอน กิจการกลุ่มนักเดินทางขนาดเล็กบางครั้งเพียงโหลการทำให้ภาคการบินระหว่างประเทศของจีนว่างเปล่านี้ถูกขับเคลื่อนอย่างหนัก จากการถอนตัวและลดขนาดของสายการบินต่างชาติจำนวนมากระหว่างปี 2024 และ 2025 สายการบินหัก หลายแห่งลดขนาดหรือออกจากตลาดจีนอย่างเต็มที่รวมถึง Virgin Atlantic Qantas Scandinavian Airlines และ LOT Polish Airlines Qantas หยุดเส้นทางซิดนีย์เซี่ยงไฮ้ตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคม 2024 โดยอ้างถึงความ ต้องการตลาดที่อ่อนแอและโหลดผู้โดยสารที่ไม่ดี ซึ่งเป็นการตีที่สัญลักษณ์ต่อตลาดระยะไกลที่เคยแข่งขัน เอเรเชียให้ตัวบ่งชี้ที่ชัดเจนอีกอย่างตามตารางฤดูหนาว 2025-2026 ที่ประกาศปลายเดือนธันวาคมไทยเอเรเชียจะหยุดเส้นทางจีนหลายเส้นทางตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2025 รวมถึงกรุงเทพ กวางโจว กรุงเทพ เซินเจิ้นแล กรุงเทพ ซีอานขณะที่หยุดกรุงเทพ เซี่ยงไฮ้ผู่ตงด้วยการเคลื่อนไหวยังตามการถอนเส้นทางก่อนหน้าจากหนิงโป คุนหมิงและอู่ฮั่นตัวเลขเปิดเผยเรื่องราวเต็มรูปแบบการฟื้นตัวของเส้นทางจีนไทยในฤดูร้อนปี 2025 ถัก ตึงเพียง 53.8% ในขณะที่เส้นทางไปญี่ปุ่น เกินระดับก่อนการระบาดใหญ่แน่นอน สายการบินระหว่างประเทศที่น้อยลงหมายถึงเทอร์มินอลที่ว่างเปล่า และนักเดินทางที่หายไปภาคการบินที่หดตัวสะท้อน ไม่เพียงแต่ความลำบากทาง เศรษฐกิจแต่ยังรวมถึงผลกระทบที่เย็นชาต่อการแลกเปลี่ยนธุรกิจ และการท่องเที่ยวระหว่างประเทศ ในการพยายามฟื้นฟูการเคลื่อนไหวปักกิ่ง ขยายการยกเว้นวีซ่าแบบฝ่ายเดียวอย่างก้าวร้าวเกือบ 50 ประเทศ รวมถึงฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี เนเธอร์แลนด์ สเปน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ บราซิล และออสเตรเลีย ตอนนี้เพลิดเพลินกับการเข้าถึงโดยไม่ต้องวีซ่าในครึ่งแรกของปี 2025 จีน บันทึกการเข้าประเทศต่างชาติประมาณ 19 ล้านคน โดย 13.6 ล้านคนเป็นแบบไม่ต้องวีซ่ายอดรวมสิ้นปีคาดว่าจะอยู่ที่ 35 ล้านคน ซึ่งยังต่ำกว่าประมาณ 70 ล้านคนที่บันทึกในปี 2019 มากปลายปี 2025 นำมา ซึ่งการตีที่รุนแรงอีกครั้งต่อการบินภูมิภาค หลังจากนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นประกาศว่าสถานการณ์ไต้หวันคือสถานการณ์ญี่ปุ่นปักกิ่ง ตอบโต้ด้วยคำเตือนทางการทูตที่คมชัด และคำแนะนำด้านความปลอดภัย จากวันที่ 23 ธันวาคม 2025 ถึง 5 มกราคม 2026 เส้นทางบินจีน ญี่ปุ่น 46 เส้นทางถูกหยุดอย.ห้างสมบูรณ์ส่งผลกระทบต่อสนามบิน 38 แห่ง และรบกวนแผนการเดินทางกว่า 440,000 ราย ในเดือนมกราคม 2026 เพียงเดือนเดียวเที่ยวบินมากกว่า 2,000 เที่ยวจากจีนแผ่นดินใหญ่ไปญี่ปุ่น ถูกยกเลิก โดยอัตราการยกเลิกเกิน 0% ในขณะเดียวกันความเห็นสาธารณะญี่ปุ่นยังคงสนับสนุนอย่างแน่วแน่ต่อการตอบสนองที่มั่นคงของโตเกียวต่อไต้หวันคลื่นต่อต้านญี่ปุ่น ที่ CCP จัดขึ้นมีจุดประสงค์เพื่อกดดันโตเกียว แต่กลับทำให้เกิดปฏิกิริยาโต้กลับ ที่ลึกซึ้งขึ้นเท่านั้นบริษัทญี่ปุ่น เร่งการถอนตัวแคนนอนปิดโรงงานอย่างเป็นทางการในวันที่ 21 พฤศจิกายน โซนี่ปิดโรงงานในกวางตุ้ง ซึ่งทำให้สูญเสียงานโดยตรง 30,000 ตำแหน่ง โดยคาดว่าความเสียหายจะกว ห้างขวางยิ่งขึ้นในอุตสาหกรรมที่เชื่อมโยงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นควบคู่กับความทุกข์ทรมานทางเศรษฐกิจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของจีนตลอดปี 2025 ตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่ล้มครืนการว่างงานเยาวชนที่สูงเร็วการบริโภคที่ซบเอ ซาทุนต่างชาติที่หดตัวและเครื่องยนต์การเติบโตที่อ่อนแอ CCP พยายามเปลี่ยนทิศทางความโกรธทางสังคมผ่านการระดมมวลชน ชาตินิยม แต่แทนที่จะข่มขู่ผู้อื่นแนวทางนักรบหมาป่าของปักกิ่ง กลับผลักดันโลกให้ห่างออกไปยิ่ง งงขึ้นสนามบินว่างเปล่าของจีน และเส้นทางระหว่างประเทศที่หดตัวไม่ใช่แค่สถิติการบินมันคือสัญญาณทางการเมือง และเศรษฐกิจภายใต้การปกครองที่เข้มงวดของ CCP ชาตินิยมที่เข้มข้นขึ้นความมั่นใจทางเศรษฐกิจที่อ่อน แอและการทูตที่ตึงเครียดจีนกำลังลอยไปสู่การแยกตัวจากโลกอย่างช้าๆการบินเคยเป็นตัววัดความเปิดกว้างและพลังทางเศรษฐกิจของชาติวันนี้ความเงียบในเทอร์มินอลของจีนพูดดังกว่าประกาศอย่างเป็นทางการใดๆเว้นแต่ ความจริงโครงสร้างจะเปลี่ยนแปลงแม้แต่นโยบายวีซ่าที่ทะเยอทะยานที่สุดและสโลแกนก็จะไม่นำโลกที่กำลังเดินจากไปอย่างช้าๆกลับมา หนังสือเดินทางของจีนกำลังเผชิญกับการต่อต้านจากทั่วโลกนักเดินทางชาวจีน ถูกปฏิบัติเหมือนผู้ต้องสงสัยการเข้าเมืองถูกบล็อกความรับผิดชอบอยู่ที่ไหนกันแน่ หนังสือเดินทางควรเป็นตัวแทนของศักดิ์ศรีความเชื่อ ถือและเสรีภาพในการเคลื่อนไหวสำหรับชาวจีนจำนวนมากในวันนี้มันกลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการตีตราหรือข้อจำกัด และความเปราะบางทั่วโลกผู้ถือหนังสือเดินทางPOCกำลังพบกับการตรวจสอบที่มากขึ้นความสงสัยและ การปฏิเสธอย่างตรงไปตรงมาไม่ใช่เพราะการกระทำผิดส่วนบุคคลแต่เพราะระบอบการปกครองที่ยืนอยู่เบื้องหลังเอกสารที่พวกเขาถือในปี 2025 ชาวจีนกำลังประสบกับการถอยหลังที่รุนแรงที่สุดต่อเสรีภาพในการเดินทางระหว่าง ประเทศนับตั้งแต่ยุคปฏิรูปเริ่มต้นแม้ว่าประตูสู่โลกภายนอกจะไม่ปิดสนิทแต่กำแพงได้สูงขึ้นจนสำหรับคนธรรมดาการข้ามมันกลายเป็นเรื่องยากลำบากอย่างยิ่งในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาการอภิปรายสาธารณะภายในจีนมุ่ง นนที่ว่าจะจากไปหรือไม่ปีนี้ความจริงได้เปลี่ยนไปผู้ที่ต้องการไปถูกบล็อกที่ชายแดนและนอกเหนือจากชายแดนของจีนโลกกำลังต่อต้านการให้พวกเขาเข้าสิ่งที่เคยถือเป็นสิทธิพลเมืองพื้นฐานได้ค่อยๆกลายเป็นสิทธิ พิเศษที่ต้องได้รับการอนุมัติหลายชั้นการอภิปรายบนโซเชียลมีเดียบรรยายระบบการสมัครและต่ออายุหนังสือเดินทางเหมือนห้องสอบสวนในหลายภูมิภาคเจ้าหน้าที่ตอนนี้ต้องการจดหมายเชิญอย่างเป็นทางการคำอธิบายรายละเอียดของวัตถุประสงค์การเดินทางและแม้แต่การโทรยืนยันทางโทรศัพท์ไปยังพ่อแม่หรือนายจ้างสำนักงานท้องถิ่นหลายแห่งดำเนินการสอบถามแบบคุณจะไปไหนไปกับใครคุณซื้อตั๋วแล้วหรือยังทำไมคุณต้องเด อินทาง เหล่านี้ไม่ใช่เหตุการณ์แยกเดี่ยวอีกต่อไป มันกลายเป็นกิจวัตร ตั้งแต่เดือนกันยายน 2025 ภูมิภาคชายแดนและภาคส่วน ที่ได้นำกลไกประเมินความเสี่ยงใหม่ มาใช้ผู้สมัคร ต้องได้รับอนุญาตจากนายจ้าง และให้เอกสารเชิญจากต่างประเทศก่อนที่จะได้รับอนุญาตให้ออกจากประเทศ ซึ่งสร้าง ระบบการจัดการออกที่กึ่งปิดในขณะเดียวกันเทคโนโลยีชีวมิตรที่อัปเกรดฐานข้อมูลตรวจคนเข้าเมืองที่รวมเป็นหนึ่ง และระบบยืนยันสัญชาติได้กำจัดช่องโหว่ที่มีมายาวนาน ที่สนามบินนักเดินทางบางคนถูกสั่งให้ตัดหนังสือเดินทางหรือยกเลิกการลงทะเบียนครัวเรือนในที่เกิดเหตุ ซึ่งสิ้นสุดการปฏิบัติที่เคยพบบ่อยของการรักษาอัตลักษณ์คู่หรือหนังสือเดินทางสองเล่มความกดดันยังมาจากนานาชาติประเทศที่เคยต้อนรับชาวจีนแผ่นดินใหญ่ต่อ โอนนี้กำลังเข้มงวดมาตรฐานการรับเข้าออสเตรเลียได้ยกเกณฑ์ภาษาอังกฤษ เป็น NIS 6.0 ดันอัตราการปฏิเสธวีซ่าทำงานและท่องเที่ยวเป็น 40%และกำหนดห้าม 2 ปีสำหรับผู้สมัครที่ถูกปฏิเสธ แคนาดาได้จำกัดการรับเข้าแบบมีทักษะชะลอการประมวลผลนานถึง 5 ปีและปิดทางภาษาฝรั่งเศสสหรัฐได้เพิ่มการตรวจสอบเบื้องหลังของใบสมัคร EB1 และ H1B ซึ่งสิ้นสุดยุคของเรซูเม่ที่ประกอบขึ้นญี่ปุ่น เพิ่มข้อกำหนดทุนสำหรับวีซ่าก่อตั้งจาก 5 ล้านเยนเป็น 30 ล้านเยน ซึ่งกำจัดการเข้าถึงสำหรับผู้ก่อตั้งธุรกิจอิสระจำนวนมากไทย ตอนนี้อนุญาตการเข้าแบบไม่ต้องวีซ่าเพียง 2 ครั้งต่อปีสำหรับผู้มาเยือนชาวจีน และปฏิเสธครั้งที่ ณ3ชาวจีนมากกว่า 3,000 คนถูกส่งกลับแล้ว สหราชอาณาจักรค่าธรรมเนียมค้นหาสำหรับนักศึกษานานาชาติ ซึ่งวางภาระเพิ่มเติมให้กับผู้สมัครชาวจีนการเคลื่อนไหวทางการเงินกำลังถูกเข้มงวดเช่นกันตั้งแต่ปี 2026 ก่อ หาระโอนข้ามพรมแดนใดๆที่เกิน 5,000 หยวน ประมาณ 700 ดอลลาร์สหรัฐ ต้องมีการยืนยันตัวตน ธุรกรรม WeChat Pay และ Alipay อยู่ภายใต้การตรวจสอบที่เพิ่มขึ้น การแบ่งการโอนเป็นจำนวนน้อยกว่าไม่หลีกเลี่ยงระบบอีกต่อไปครอบครัวที่พยายามส่งค่าเล่าเรียนหรือค่าครองชีพไปต่างประเทศต้องเผชิญกับการตรวจสอบ หลายชั้นระหว่างการตรวจออกโทรศัพท์และแล็ปท็อปอาจถูกค้นหา และหลักฐานของใบสมัครอาจนำไปสู่การกลับโดยบังคับหน้าต่าง ในการออกจากจีนอย่างถูกกฎหมาย พร้อมทรัพย์สินได้แคบลงอย่างมาก 3 แรงที่ทรงพลังกำหนดปี 2025 ประการแรกการถดถอยทางเศรษฐกิจกำลังผลักดันชนชั้นกลางของจีน ให้มองออกไปข้างนอกเพื่อการอยู่รอด และโอกาสประการที่ 2 ภาพลักษณ์ระหว่างประเทศของจีนเสื่อมโทรมอย่างรุนแรงรัฐบาลทั่วโลกกลัวความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์การจารกรรมอาชญากรรมทางการเงิน และการฉ้อโกงไซเบอร์ข้ามชาติที่เชื่อมโยงกับจีน การรับชาวจีนแผ่นดินใหญ่ได้เปลี่ยนจากข้อพิจารณาการท่องเที่ยวหรือการศึกษาเป็นการตัดสินใจด้านความมั่นคงทางการเมืองประการที่ 3 นโยบายภายในประเทศให้ความสำคัญกับการควบคุมการเคลื่อนย้ายประชากร การป้องกันการไหลออกของทุนคนและพรสวรรค์ได้กลายเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองที่จำเป็นความมั่นคงเหนือสิ่งอื่นใด ช่วงเวลาก่อนปี 2010 ตอนนี้ถูกจดจำในฐานะยุคทองสำหรับชาวจีนที่ไปต่างประเทศหนังสือเดินทางง่ายต่อ หารัฐได้รับวีซ่าผ่อนคลายทุนไหลอย่างเสรีและโลกดูเหมือนเปิดกว้างและมองโลกในแง่ดีต่อนักเดินทางและนักศึกษาชาวจีน แต่ในปี 2025 ภูมิทัศน์ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ประตูกำลังแคบลงจากทั้งสองทิศทางทั้งจากภายในจีนและจากชุมชน ระหว่างประเทศภายนอกความจริงหลัก ไม่ใช่แค่ว่าชาวจีนไม่สามารถเดินทางไกลได้เท่านั้นแต่คือว่าหลายประเทศไม่ต้องการต้อนรับพวกเขาอย่างที่เคยทำอีกต่อ ไปวิกฤตที่ล้อมรอบหนังสือเดินทางของจีน ไม่ใช่พื้นฐานเกี่ยวกับนโยบายการเดินทางหรือขั้นตอนวีซ่า มันคือผลิตภัณฑ์ของปีแห่งความไม่เชื่อถือการเผชิญหน้าทางนานาชาติ และพฤติกรรมระบบภายใต้การปกครองของ CCP โลกใหม่ นาได้ปฏิเสธชาวจีนในฐานะบุคคลมันกำลังตอบสนองต่อระบบการเมืองเบื้องหลังพวกเขาหนังสือเดินทางในแก่น แท้สะท้อนถึงความน่าเชื่อถือของชาติจนกว่า CCP จะเต็มใจสร้างความแท้จริงความเปิดกว้างและความรับผิดชอบใหม่ ชาวจีนจะยังคงถือไม่เพียงเอกสารแต่ยังรวมถึงภาระของระบบการเมืองที่ประทับตราบนนั้นจีนจ่ายราคาสำหรับการขับไล่ทุนต่างชาติ ที่มันพึ่งพาโรงงานปิดทั่วประเทศร้านค้าล้มครืนคนจนถอยกลับสู่ชนบทและคนรวยหลบหนี ไปต่างประเทศตัวเลขที่ทำให้สาธารณชนตกตะลึงได้แพร่กระจายอย่างกว้างขวางทั่วจีนมากกว่า 960 ล้านคนรายงานว่ามีรายได้ต่ำกว่า 2,000 หยวนต่อเดือน ประมาณ 280 ดอลลาร์สหรัฐ ตามการสำรวจของมหาวิทยาลัยปักกิ่งปกต.ในยนั้นรุนแรงชาวจีนส่วนใหญ่กำลังใช้ชีวิตด้วยเงินเดือนต่ำอย่างน่าตกใจนักวิเคราะห์บางคนโต้แย้งว่าการเผยแพร่สถิตินี้เป็นความพยายามที่จะปลอบใจทางจิตวิทยาให้กับผู้ที่มีรายได้ระหว่าง 3,000 ถึง 5,000 หยวน โดยบอกเป็นในว่าพวกเขาดีกว่าส่วนใหญ่ แต่ความจริงบอกเรื่องราวที่ต่างออกไปในขณะที่บริษัทนานาชาติใหญ่ๆ รวมถึง IBM Foxconn Samsung Toyota และ Microsoft ถอนตัวจากจีนทุนมหาศาลและตำแหน่งงานเงินเดือนสูง งกลังระเหยหายไปล้านคนถูกโยนเข้าสู่การว่างงานนี่คือผลทางเศรษฐกิจของการควบคุมทางการเมืองที่เข้มงวดขึ้นของ CCP และนโยบายที่เป็นปรปักษ์ซึ่งกัดเซาะความเชื่อมั่นของนักลงทุนคนงานโรงงานบรรยายการต่อสู้ของต่อ วัวเองเขาได้รับเงินเดือนเพียง 3,000 หยวนต่อเดือน ประมาณ 410 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 100 หยวนต่อวันหลังจากครอบคลุมค่าจำนองและเลี้ยงลูกเหลือเพียงไม่กี่สิบหยวนเท่านั้นแม้แต่ในวันเกิดเขาก็ไม่สามารถทด อื้อเค้ก 25 หยวนได้สถานการณ์ของเขาแบ่งปันกับคนอื่นๆนับไม่ถ้วน คนงานหนุ่มสาวกล่าวว่าไม่ว่าพวกเขาจะทำงานอย่างไม่ลดละแค่ไหนรายได้ของพวกเขายังคงติดอยู่ที่ระหว่าง 3,000 ถึง 4,000 หยวนโอกาสงานยังคงหายไปในขณะเดียวกันล้านคนของบัณฑิตใหม่ กำลังทะลักเข้าสู่กำลังงานทุกปี ทำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้นสู่ระดับที่ไม่เคยมีมาก่อนทั่วเมืองใหญ่โรงงานและหน้าร้านกำลังปิดในคลื่นต่อเนื่องพนักงานจำนวนมากรายงานเดือน ที่ไม่มีเงินเดือนและการเลิกจ้างโดยไม่ได้รับค่าชดเชยไม่สามารถอยู่รอ ได้ศูนย์กลางเมืองจำนวนมากกำลังกลับสู่บ้านเกิดชนบทที่ค่าครองชีพต่ำกว่าแต่ความหวังเท่าเทียมกันหายากสถานีรถไฟแออัดไปด้วยผู้อพยพว่างงานที่กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านคนงานก่อสร้างคนหนึ่งรายงานว่าทำงานมากกว่า 40 วันโดยไม่ได้รับเงินหยวนเดียวผู้รับเหมาของเขาโทษผลงานที่ไม่ดีเพื่อเหตุผลในการหักเงินเดือนคนงานยอมรับว่าถึงแม้พวกเขาจะประท้วงก็ไม่มีใครจะปกป้องสิทธิ์ของพวกเขากลุ่มอุตสาหกรรมในกวางโจวเซินเจิ้นแอร์ และฝอซานกำลังประสบกับการล้มละลายแบบ คลังสินค้าล้นไปด้วยสินค้าคงคลังที่ขายไม่ออกแม้แต่บริษัทใหญ่ ที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านหยวนก็ล้มครืนโดยรื้อสายการผลิตพนักงานบางคนยังคงรายงานตัวไปทำงานแม้จะไม่ได้รับเงินเดือนเป็นเวลา 6 เดือนเพราะพวกเขา ไม่มีที่ไปอื่นในขณะเดียวกันวิกฤตที่เผชิญหน้ากับบัณฑิตมหาวิทยาลัยของจีนได้ถึงระดับที่รุนแรงที่สุด ที่ไม่เคยมีมาก่อนในปี 2025 จีนผลิตบัณฑิตมากกว่า 10 ล้านคนแต่ 90% รายงานว่าล้มเหลวในการหางานแฟถู กรอบงำนับพันแข่งขันเพื่อตำแหน่งเดียวหลายบทบาทต้องการปริญญาโทหรือสูงกว่าและเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ระหว่าง 2,000 ถึง 3,000 หยวนจำนวนมากที่มีการศึกษาสูงหันไปหางานกิจเพื่อส่งอาหารหรือพัสดุเพียงเพื่อ อยู่รอดเจ้าของธุรกิจเดิมหลังจากสูญเสียบริษัทตอนนี้ขับรถบรรทุกสินค้าขนาดเล็กเพื่อหาเลี้ยงชีพจีนชนบทเสนอการบรรเทาเพียงน้อยนิดฝนตกหนักที่ยาวนานกว่า1 เดือนได้จมทุ่งนาในมณฑลรวมถึงอันฮุยซานตงเหอหนา นอซานซีซานซีและเหอเป่ยทำให้พืชผลถูกทำลายเกษตรกรประสบความสูญเสียอย่างหายนะราคาข้าวโพดร่วงลงเหลือเพียง 0.55 หยวนต่อกิโลกรัมต่ำกว่าต้นทุนการผลิตมากในขณะที่ความลำบากลึกซึ้งขึ้นชาวเมืองนับไม่ถ้วนถา มาว่าเศรษฐกิจเสื่อมโทรมลงถึงจุดนี้ได้อย่างไร หลังจากหลายทศวรรษของการเติบโตที่ควรจะเป็นรายได้เฉลี่ยสำหรับคนส่วนใหญ่แทบไม่ดีขึ้น 10 ปีที่แล้วคนงานโรงงานได้รับระหว่าง 4,000 ถึง 5,000 หยวนวันนี้ตัวเลขส่วนใหญ่ไม่เปลี่ยนแปลงในขณะเดียวกันค่าใช้จ่าย ในการดำรงชีวิตพุ่งสูงขึ้นแม้แต่อาหารพื้นฐานตอนนี้ก็มีราคาหลายเท่าของเมื่อก่อนซื้อ หนังกัดเซาะอำนาจซื้ออย่างรุนแรงการเรียกร้องของรัฐบาลให้กระตุ้นการบริโภคฟังดูกลวงเปล่าเพราะคนไม่มีเงินเหลือหรือความสามารถในการกู้ยืมเหลือตามรายงานความมั่งคั่งหูรุนปี 2025 จีนสูญเสียบุคคลประมาณ 1 ล้าน นอที่มีทรัพย์สินเกิน 6 ล้านหยวน ประมาณ 842,000 ดอลลาร์สหรัฐและส่วนใหญ่ย้ายไปต่างประเทศนักวิเคราะห์บรรยายว่านี่คือสัญชาตญาณการอยู่รอดเมื่อสภาวะกลายเป็นทนไม่ได้คนก็จากไปจากศูนย์กลางเมืองที่คึกคัก ผู้ชุมชนชนบทห่างไกลจากบัณฑิตหนุ่มสาวสู่คนงานวัยกลางคนจากเจ้าของธุรกิจเล็กๆสู่ผู้บริหารเดิม ความจริงทางเศรษฐกิจปี 2025 ของจีนได้โยนเงายาวและหนักที่สุดรายได้หยุดนิ่งค่าใช้จ่ายพุ่งธุรกิจล้มการว่าง งานแพร่กระจายความหวังเลือนหาย ทั่วประเทศหลายร้อยล้านคนกำลังดิ้นรนเพียงเพื่ออดทนติดอยู่ในเศรษฐกิจที่ล้มเหลว และความสิ้นหวังแห่งชาติที่กำลังเติบโตเมื่อรัฐบาลให้ความสำคัญกับอำนาจเหนือความเจริญรุ่งเรือง และอำนาจเหนือโอกาสค่าใช้จ่าย จะไม่ตกแก่ผู้กำหนดนโยบายแต่ตกแก่คนงานครอบครัว และรุ่นลูกหลาน และนั่นคือจุดสิ้นสุดของตอนนี้ ใน China Today ทุกคนปีใหม่ มีความสุขขอให้ปี 2026 นำความสงบโชคลาภและทุกสิ่งที่คุณปรารถนามาให้โปรดกด thumbs up แสดงความคิดเห็นด้านล่างแชร์กับผู้อื่น และสมัครสมาชิกเพื่อเชื่อมต่อกันต่อไปสุขสันต์ปีใหม่